องคู่เอกของรายการศึกวันกิ่งทองจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ โดยโปรโมเตอร์กิ่งทองลูกพระบาทหรือว่าวินัยนาคศิลป์ครับเป็นการพบกันระหว่างขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์พบกับทางด้านของเพชรนาดูนนันทิพัฒน์ขนส่ง ขุนเดี่ยวนี่ซ้อมอยู่ที่นนทบุรีครับมา121ปอนด์ครับส่วนทางด้านของเพชรนาดูนครับ มา122นะครับลดน้ำหนักไป1ปอนด์กับ1ขีดนะครับเมื่อช่วงเช้าครับนักชกจากอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับนี่เป็นรองคู่เอกประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคมครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยก 3 ปล่อยตัวมาอยู่ที่ทางด้านของขุนเดี่ยวครับ ต่อ 3-2 นะครับ มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเป็นทางด้านของขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ครับเอาชนะมา วันนี้มาล้างตาครับเพชรนาดูนครับ ขุนเดี่ยวนี่ขยับเข้าหาครับถีบซ้ายนำ กรรมการให้คะแนน3ท่านนี่ก็มีพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมวรศักดิ์ภักดีคำและยศพลสุขุมนนันท์นะครับ ขยับเข้าหาครับขุนเดี่ยวครับเปิดเกมครับวางแข้งซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ เพชรนาดูนนี่ใช้ซ้ายหน้าดีนะครับเพชรนาดูนนะครับ แล้วก็เข่าในนี่เหนียวแน่นครับ แข้งซ้ายหลุดเจอแข้งขวาของขุนเดี่ยว โยกเข้าไปครับ ถีบซ้ายนำครับ เนี่ยแข้งซ้ายของเพชรนาดูนไม่ได้ครับได้ขวาตามด้วยกำปั้นขวาทำได้สวยครับเพชรนาดูนครับ ซ้ายหลุดไปแล้วนะครับยังมีขวาแล้วก็กำปั้น เด้งตีเข่าซ้าย กรรมการแยกออกมาครับ ถีบขวาครับ แข้งซ้ายเจอแข้งขวาครับเกี่ยวดันระวางขวาครับแม่เกิน2 ก้าวครับกรรมการเตือนครับ ถีบซ้ายไปครับนี่แหละครับถีบหน้าขาครับถีบหน้าขาถีบกระจับฮะ ถีบซ้ายครับทางด้านของเจ้าขุนเดี่ยวครับ ถีบขวาครับเจอแข้งขวาของเพชรนาดูนครับนี่เป็นยก3นะครับ เอาเตะหลุดครับแม่แข้งซ้ายของเพชรนาดูนไม่ถึงเช่นเดียวกันนะครับ แม่ไวเป็นลิงเลยครับช็อตเมื่อสักครู่ขุนเดี่ยวมีหมัดเข้ามาเสริม แทงเข่าขวาไป ล้มไม่ล้ม ไม่ล้มหมดยกพอดีครับ ยังไม่มีอะไรมากมายนักนะครับยกที่3โอ้มวยไทยสมัยใหม่นี่ยก3ยังไม่ค่อยจะเห็นอะไรเลยครับ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับขุนเดี่ยวนี่ต่อไกลไปแล้วครับ2ช่วงตัวครับ เข้าไปลองกำลังเลยครับเพชรนาดูน อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามก็มีพระธาตุนาดูนนะครับที่เป็นที่เคารพรักสักการะ ของ พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เหวี่ยงลงง่ายเหลือเกินนะครับ พยายามจะสู้ในครับเพชรนาดูนครับ โอ้พยายามจะยกเขาให้ล้มก็ไม่ได้อีกครับ หลักดีมากครับขุนเดี่ยว ล็อกตีเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับตีซ้ายอีกที กรรมการแยก เดินครับถีบซ้ายไปครับ ถีบซ้ายไปครับขุนเดี่ยวครับนี่แหละครับโอ้โหติดเบรก แข้งขวาครับเพชรนาดูนเจอตัดล่างอีกกู้เขาแก้ได้ทุกอย่างครับ จริงๆแล้วเพชรนาดูนเองก็เป็นมวยเข่าที่มันสมองไม่ธรรมดานะครับโอ้แต่วันนี้มาเจอเชิงมวย ของขุนเดี่ยวครับดูครับล็อกลัดแล้วก็เด้งตีครับ มีจังหวะที่เด็ดที่ขาดครับตีเข่าซ้ายครับขุนเดี่ยวครับ ยากแล้วครับเพชรนาดูนงานยากแล้วครับ อ้าวลัดเข้าไปครับ มันจะยากสักแค่ไหนเชียวครับ มือไม้เท่ากันครบนะครับ หัวใจดีสักอย่างครับ น้ำหนักเท่ากันอะไรเท่ากันหมดตีเข่าซ้ายครับเพชรนาดูน สอดในได้แต่ว่าแม่พอสอดได้ปุ๊บนี่ขุนเดี่ยวก็ รีบมาสอดคืนแล้วครับโอ้โหลื่นหน่อยเจอแข้งซ้ายครับ เขาแค่ลื่นครับตัวเองถึงกับ นั่งพับเพียบแทงเข่าขวาครับเพชรนาดูน ตีเข่าซ้ายครับปูดูการตั้งแขนของขุนเดี่ยวครับ ดูครับโอ้โหเดินเข้าไปเข้าร่องแข้งซ้าย ฮุกซ้ายครับ ดูครับไม่ยอมให้ขึ้นคอครับ ไล่แขนบังแขนไว้หมดเลยครับถีบซ้ายไว้ครับขุนเดี่ยว ฮุกซ้าย ไล่ขากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ งางวางแข้งซ้ายครับ โอ้เสียงเชียร์ก็เลยเงียบไปเลยครับเพราะว่าเพชรนาดูนทำอะไรไม่ได้ หมดยกที่4ครับ <laughs> ชูกำปั้นมั่นใจคนหนึ่งเดินคอตกเข้ามุม มีเสียงกรี๊ดจากสาวๆนะครับอาจจะ แม่บาดแสบแก้วหูของเซียนมวยครับมีโหฮาเล็กน้อยครับก็พอสนุกสนานทุ่มท้วมแหละครับ จริงๆแล้วสาวๆผู้หญิงนี่เข้าไปเชียร์มวยในสนามนี่เสียงวิดไว้กระตู้วูนี่ก็สร้างสีสันได้พอสมควรครับ บรรดาพี่ๆลุงๆน้าๆบนล็อกก็แซวกันไป ไม่ได้มีความโกรธเกลียดหรอกครับแซวกันพอให้สนุกสนานครับ ยกสุดท้ายครับต่อไกลถึงสารคามเลยครับทางด้านของเจ้าขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ เพชรนาดูน วันนี้นี่ต้องบอกว่าความแข็งแรง อาวุธ ออกช้ากว่าแข็งแรงเป็นรอง หลักเหลี่ยมก็เป็นรองครับแพ้หมดครับนอกในครับ2 ครั้งคงพอแล้วครับมวยคู่นี้ครับ ขุนเดี่ยวยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับ ไม่ต้องไปสงสัยแล้วครับโปรโมเตอร์เองก็คงไม่ต้องไปจัดแล้วครับฉีกไปเจอคู่อื่นบ้างครับ บางทีเสน่ห์ของ มวยทำให้คนอยากจะดูนี่ก็อยู่ที่การประกบคู่มวย นะครับนี่คือหัวใจหลักนะครับ แล้วก็การฉีกมวยต่างศึกต่างสายนี่ สำคัญหมดยกครับ ไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับคะแนนออกมา 49 ต่อ 47 3 เสียงครับพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมวรศักดิ์ภักดีคำและยศพลสุกุมลนันท์นะครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ครับสบายๆครับไฟนี้เอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง